สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจที่คนไทยควรหูเจ้า ปะกันในวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า
ติดตามรายการข่าวดีประเทศไทยได้นะครับดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดครับปะกันวันละสองรอบนะครับมีตอนบ่ายสองโมงเกิงและตอนบ่ายคืนครับสี่ทุ่มเกิงปะกันก่อนนอนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลได้ครับและเป็นประจำทุกวันอังคารอย่างอีครับเขาก็จะได้มาโอจากันกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนครับที่จะได้มาเล่าถึงกิจกรรมในช่วงนี้ว่ามีอะไรอย่างตีน่าสนใจกันพ้องครับวันนี้จะเป็นทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งก็จะมีงานเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เจ้า เจ้า
นะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวถึงคนไทยคนต่างชาติกิจกรรมดังกล่าวเป็นมีอะไรอย่างที่น่าสนใจกันพ้องเขาจะได้มาติดตามกันในช่วงนี้ครับช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับวันนี้จะได้มาอู้จากันกับท่านพิสมัยเลิศอิทธิบาทครับประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่อยู่ในสายกับเฮาแล้วหัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าน้องเอกน้องออย
ครับ
เจ้า
วันนี้น้องยังตีตีได้เกริ่นไปนะครับว่าหัวหน้าจะได้มาอู้ถึงกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นใจจื่อว่าเทศกาลเชียงใหม่สิบสองเดือนสิบสองเทศกาลอันนี้เขาเขาเพิ่งจัดแถลงข่าวอย่างไปตะวาเหมือนก็ฮะหัวหน้าครับ
เจ้า ค่ะเมื่อวานมีเปิดตัวนะคะกิจกรรมเชียงใหม่ Festival City สิบสองเดือนสิบสองเทศกาลนะคะ
ครับ
เจ้า
ซึ่งก็มีท่านรองครับที่ไปเป็นประธานเปิดงานนะครับหัวหน้าครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อคืนเมื่อสักเอ่อโพเพหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่เจ้าเอ่อท่านรองวีรพลฤทธิ์รอดเนี่ยก็เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off สร้างการรับรู้การท่องเที่ยว สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลนะคะ อย่างสร้างสรรค์หรือภายใต้ชื่อเชียงใหม่ Festival City สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลนะคะ
ครับ
ซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นนะคะ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการท่องเที่ยว และประชาชนนะคะ ที่มีส่วน เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมงานนี้เพื่อเชียงใหม่บ้านเรานะคะ เพื่อจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเมืองเชียงใหม่ให้ก้าวสู่การเป็นเมืองเทศกาลโลก ไม่ใช่แค่เชียงใหม่แล้วนะคะ นะคะ ก็คือ เอ่อ โครงการที่ท่านรองไป เอ่อ พี อาร์ ไปขายของอยู่ก็คือ
ครับ
World Festival Destination นะคะ อย่างแท้จริง โดยไม่เพียงแค่เป็นการสร้างการรับรู้ด้านการท่องเที่ยว
ครับ
แต่ยังเป็นการต่อยอด Soft Power นะคะ เป็นนโยบายของรัฐบาลของเรานั่นเอง ผ่านวัฒนธรรมประเพณี
อืม
และวิถีชีวิตล้านนาบ้านเรานะคะ
ครับ
ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนคะ แบบเป็นรูปแบบของการร่วมสมัย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้สามารถมาเยือนได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ ทุกเดือน
อืม
ค่ะ งานนี้นะคะ
ครับ
ยิ่งใหญ่นะคะ เตรียมงานกันมาเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งท่าน ท่านรองเนี่ยก็ เอ่อ ได้เปิดเผยความสำคัญที่ท่านได้ผลักดันเรื่องนี้มาว่าการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ภายใต้ เอ่อ ชื่อเทศกาล สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลเนี่ยนะคะ
ครับ
ถือเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการกำหนดทิศทางท่องเที่ยว เป็นเรื่องของการ เอ่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะคะเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะ
อืม ครับครับ
เราได้รับการ เอ่อ ประกาศนะคะ รับรองมาว่าเราเป็น เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยอันดับหนึ่งในเอเชียนะคะเป็นอันดับสองของโลก
ครับ
อันนี้ก็ยืนยันนะคะ การันตีได้นะคะ ในแต่ละปีเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ก็อยากจะมีให้ให้มีการกระจายตัวของนักท่องเที่ยว ให้สามารถเข้าไปท่องเที่ยวชุมชนได้ตลอดทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ก็จึงเป็นแนวคิดเรื่องของการทำเรื่อง สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลนี้ขึ้นมานะคะ
อืม
เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในเชียงใหม่นะคะ ภาย
ครับ
ใน สิบสอง เดือนให้มันมีความแตกต่างในแต่ละเดือนนะคะ ไม่ซ้ำกันภาพ แต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยท่านก็พยายามจะปรับไม่ให้เกิดการซ้ำกันนะคะ อาจจะมีของเก่า
ครับ
ควบคู่ไปกับการ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เพื่อจะได้ให้นักท่องเที่ยวมีความตื่นตาตื่นใจนะคะ แล้วก็กลับมาเที่ยวอีกนะคะ
อืม
อันนี้เราใช้ท่านท่านพยายามดึงต้นทุนภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สำคัญ นะคะ เพื่อจะมาสร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวบ้านเรานะคะ
ครับ
ก็เอามากำหนดกันเพื่อ เพื่อให้เป็นจุดสนใจนะคะ ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัสกับความสุขของการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ได้ตลอดทั้งปี อันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ที่เราทำมาไม่ได้ทำมาแต่เพิ่ง เพิ่งทำนะคะ แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ อืม
อันนี้นะคะ
ทีนี้เราเราก็เลยต้องมากำหนดในแต่ละเดือนในแต่ละกิจกรรมอีมันก็ครับหัวหน้าครับว่าเดือนนี้ถ้านักท่องเที่ยวมาแอ่วเจียงใหม่จะได้หันจะได้พอเทศกาลหรือกิจกรรมอะหยังเลยอีมันก็ครับหัวหน้าครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือก็คือความตั้งใจนะคะ ที่ ที่เมื่อวานนี้ได้มีการเปิดตัวนะคะ เอ่อ กิจกรรมเชียงใหม่ Festival City สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลนี้นะคะ
ครับ
ก็คือ เอ่อ อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาตินะคะ รับรู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เที่ยวได้ทั้งปีนะคะ
ครับ
อันนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ย ปีนี้ก็ เอ่อ มีความแปลกใหม่ก็คือเรามีพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ
อื
อื
มีน้องๆ
ม
ม
หนุ่มๆสาวๆเนี่ย สี่คนนะคะ ซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ต้องคอยติดตามดูนะคะ
ครับ
ว่าน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยจะมาประชาสัมพันธ์มาพรีเซนต์ว่าน้องน่ะแต่ละคนอยู่ในเดือนไหนนะคะและจะทำ
อ๋อ
อีเวนต์อะไรกันบ้าง อันนี้ต้องอุบไว้
เจ้า
ครับ
ก่อน แล้วเดี๋ยวก็
อืม
คอยติดตามดูการทำพรีเซนต์โดยพรีเซนเตอร์น้อง
ครับ
ของเด็กๆหนุ่มๆสาวๆชาวเชียงใหม่นะคะ
อ
อืม
รับรองต้องตื่นตาตื่นใจกันแน่ๆเลย
า
ครับ เปิ้นเปิ้นก็จะเลยกำหนดเป็น
นะคะ
เป็นธีม เป็นแต่ละช่วงเดือน เป็นแต่ละกิจกรรมอีเลยก็ครับหัวหน้าครับ
ใช่ค่ะในแต่ละเดือนก็จะมีกิจกรรมไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
ครับ ครับ
เจ้า
ก็ตาม ตามฤดูกาลนะคะ เราก็มาดูเรื่องของอันนี้ก็ไม่ได้ทำโดยส่วนราชการอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เราเอานักธุรกิจ เอานักต้อง นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยว ด้าน ภาคไกด์พวกอะไรนะ มา มา มาร่วมกันนะคะ เพื่อให้ทาง
ครับ
ทางเชียงใหม่เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันรวม Impact กันให้ได้นะคะ จับมือกันเพื่อไม่ได้ต้องต่างคนต่างจัดนะคะ
อืม
มันก็
ครับ
เอ่อ จะ จะได้เป็นงานที่ เอ่อ เป็นศูนย์รวมนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้รับทราบนะคะ เทศกาลที่เรากำหนดที่เราจะบอกต่อไปเนี้ยก็คือเราก็ได้ททท.
ครับ
ในการช่วยเรานะคะ เอาลงปฏิทินการท่องเที่ยวไปสู่ชาวโลกนะคะไป
อืม
ถึงไม่ใช่แค่ในไทยก็คือไปรับรู้รับทราบทั่วโลกเลยนะคะอันนี้ต้องต้องนำเรียนให้ทราบ
ครับ ถ้าถ้ายังเริ่มต้นปียังเดือนมกราอย่างนี้แล้วครับหัวหน้าครับนักท่องเที่ยวมาแล้วมันจะได้หันอย่างพองสำหรับสองเดือนแรกคือมกราแล้วก็กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ งั้นเราก็มาทำความรู้จักกับ สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลนะคะ
ครับ
เราก็จะเริ่มต้นความสุขและการเฉลิมฉลองด้วยเดือนมกราคมนะคะ
เจ้า
ครับ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการทำบุญตักบาตรปีใหม่นะคะ หรือเทศกาลปีใหม่เมืองของเรานะคะ
ครับ
มีกิจกรรมอีเวนต์มากมายเลยนะคะ เช่น ร่มบ่อสร้างนะคะ ของชาวสันกำแพงนะคะ
ครับ
มีกิจกรรมเชียงใหม่ Food Festival เชียงใหม่แอร์โชว์ ประเพณีปีใหม่ปังนะคะ
ครับ
ตักบาตรปีใหม่นะคะ งานกาชาด งานฤดูหนาว ประเพณี
ตานข้าวใหม่
ตานข้าวใหม่และกิจกรรมตานข้าว
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรจ๊ะ ข้าวทิพย์
ข้าวข้าวทิพย์ครับครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ข้าวทิพย์นะเจ้าค่ะ ก็ก็ประมาณประมาณนี้นะคะ
อืม
เจ้า ก็คือเหมือนเจ้า
ส่วน เจ้า
ครับ
ส่วนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ในมาในธีมดอกไม้นำทางอยู่หอมกินหอมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่เป็นที่รู้จักของ เอ่อ นักท่องเที่ยวนะคะ ชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่จะมาร่วม ชื่นชมเทศกาลของเราอันนี้นะคะ ที่มามากมายเลย ก็จะเป็นจัดกิจกรรม มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ครับ
ทานตะวันเฟสติวัล เชียงใหม่บูม เชียงใหม่ Chinese New Year นะคะ หรือว่าเทศกาลตรุษจีนนี่เองนะคะ
ครับ
เจ้า
เทศกาลผ้าซิ่นถิ่นตีนจกแม่แจ่มนะคะเทศกาลสตรอเบอรี่ของดีสะเมิง
อืม
เทศกาลสปะของดีดอยสะเก็ดนะคะ แล้วก็รอมฎอนกาดีมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฮไลท์ไฮไลท์เท่านั้นเองนะคะ
ครับ
เจ้า
จริงๆมีกิจกรรมในแต่ละเดือนเนี่ยอีกมากมายที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
อืม
อ่าทีนี้พอหมดกุมภาแล้วเดือนต่อไปมีนาคมครับหัวหน้าครับ
ค่ะ มีนาคมก็จะเป็น เอ่อ ธีมของความสุขสันต์แห่งครอบครัวและมิตรภาพนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ มันก็จะมีการจัดอีเวนต์วันช้างไทยนะคะ
อืม
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สวนสัตว์นะคะ
ครับ
อุทยานราชพฤกษ์ สวนพฤกษศาสตร์นะคะ แล้วก็
เจ้า
เอิ่ม เป็นกิจกรรม Art Exhibition นะคะ ณ สามร้อยหกสิบ Art Center นะคะ ตักบาตรโชติกา เทศกาลฮารีรายอนะคะ สักการะพระธาตุแสนสุขนะคะ ณ วัดผาลาดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของเดือนมีนาคมนะคะ
ครับ ครับ เสร็จแล้วก็
เจ้า
ทีนี้
พอเมษา
อ่า ทีนี้เราจะเข้าปีใหม่ไทยแล้วนะคะ
<chuckles> ครับ
เจ้า
<laughs> ก็จะเป็นเดือนเมษายนนะเจ้า ก็จะเป็นธีมปีใหม่เมืองล้านนานะคะ
ครับ
สนุกสนานสืบสานวัฒนธรรม กิจกรรมก็จะเป็น เอ่อ ประเวณีปีใหม่เมืองนะคะ
ครับ
กิจกรรมวัฒนธรรม เอ่อ กิจกรรมสนุกสนานรื่นเริง เช่น อุโมงค์น้ำท่าแพ คอนเสิร์ตหน้าเมย่านะคะที่
ครับ
เอ่อ มีคนมากมายมารวมตัวกันนะคะ <laughs> แล้วก็เซ็นทรัล เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ สงกรานต์ถนนไนท์ซาฟารีนะคะอันนี้เป็นประเพณีเรื่องของสงกรานต์นะคะ
ครับ
แล้วก็ประเพณีแห่ไม้ค้ำโพจอมทองนะคะ มหกรรมลานเมือง อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเดือนเมษายนค่ะ
เจ้า
ครับ
เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ <laughs>
กิจกรรมแน่นเลยเนาะ
อืมแน่นๆ
เจ้า
แน่นๆไป
เอ
<chuckles>
อ
เมษาอยู่บ้านเราเนาะ ไม่ต้องไปเที่ยวที่อื่น
ครับ
อืม เจ้า
คือ คือมันมีกิจกรรมตึงในตัวจังหวัดแล้วก็ต่าง
จ้ะ
อืม
อำเภอตัว
เลือกได้ใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่หัน
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเมพฤษภาคมละเจ้า
อ่าใช่ พฤษภาคมเนี่ยเราก็จะเป็นมาในธีมเจริญสติ เสริมสมาธิสร้างแรงบันดาลใจนะคะ
ครับ
เดือนนี้เราก็จะมีอีเวนต์ เอ่อ ประเพณีเตียวขึ้นดอยนะคะ ตักบาตรอินทขิล
ครับ
แล้วก็ทำบุญเมืองเชียงใหม่นะคะ เป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์นะของชาวเชียงใหม่ของชาวล้านนานะคะ ห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
เจ้า
ค่ะ แล้วเดือนมิถุนายนนะคะ เราก็มา อ่า มาถึงเดือนที่หกของปีละ กลางกลางปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นธีมเมืองแห่งสีสันและความสุขที่หลากหลายนะคะ อีเวนต์ เอ่อ ของเราเนี่ยมันเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ทั่วประเทศนะคือ เอ่อ อีเวนต์ของพาเหรดสีรุ้งนะคะ
สีสันแห่ง
กิจกรรม
อืม
ไพร
ใช่ กิจกรรมไพรด์ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ
ครับ
โดยจัดโดยภาคส่วนต่างๆนะคะร่วมกันจัดนะคะ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ เอ่อ ก็ดูมาหลาย หลายจังหวัดนะคะ
อืม
ของเรานี่ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะคะ ตรงนี้ต้อง
ครับ
เจ้า
ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมชาติพันธุ์นะคะ แล้วก็ Museum Friendly นะคะ
ครับ
แล้ว เอ่อ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมวันดื่มนมโลก หนึ่งมิถุนายนนะคะ
อืม
เจ้า
เป็น Mid Year City
อืม
ครับ
อืม
Promotion นะคะ มี เอ่อ อีเวนต์ต่างๆมากมายเลยนะคะ ใน เอ่อ กลางปีนะคะ
เจ้า
ครับ
ต้อง
เทศกาลของเชียงใหม่เดือนที่หกค่ะ
เจ้า
ครับ จริงๆดูเหมือนเดือนที่หกมันมันเหมือนมีประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่มันจะมีแบบระดับสากลเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะก็คือแบบอย่างเชียงใหม่พลายเทศกาล
แม่น
ใช่
วันดื่มนมอย่างเงี้ยขึ้นมา
อืม
ใช่
เสริม
เจ้า ต้องบอกว่าอย่างงานพรายเนี่ย จังหวัดอื่นเปิ้นก็มาแอวเจียงใหม่เนาะ
ครับแล้วมันแล้วเฮาเฮาจัดแบบยิ่งใหญ่เตย
ใช่ ก็จะมาดูงาน <chuckles>
แม่น
ครับ
ใช่
เจ้า
ต้องมาดูเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ทำถึง
แม่นเจ้า
<chuckles> ครับ
<chuckles>
พอเสร็จสิ้นมิถุนายนแล้วเดือนต่อไปครับกรกฎาคมครับหัวหน้าครับ
ค่ะ กรกฎาคมนี้ก็มาในธีมเมืองแห่งไมซ์นะคะ โอกาสการค้าการลงทุนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จัดอีเวนต์มากมายนะคะ
ลานาเอ็กซ์โป
เอ่อ ใช่
ครับ
นะคะ มีเรื่องของ
อืม
Green Tourism นะคะ and G เอ่อ
เจ้า
ซี เอส อาร์ โปรแกรมนะคะ
ครับ
อืม
เป็นกิจกรรม Special City Packing for Mice นะคะ
อืม
Activity นะคะ แล้วก็จะเป็น Craft Mice ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการดึง เอ่อ นักลงทุนผู้ประกอบการให้จากต่างชาตินะคะ เอ่อ หรือว่า เอ่อ ต่างจังหวัดในไทยเนี่ย มาร่วมจัดกิจกรรม เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆนะคะ อันนี้
ครับ
เจ้า
เอ่อ ได้รับความ เอ่อ สนใจอย่างมากๆเลยนะคะ ของ ของเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะซึ่ง
ครับ
อืม
ก็คิดว่าปีหน้ามันก็จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ
อืม
อันนี้
เจ้า
คือ
ต้อง
พูดถึงลานาเอ็กซ์โปนี่มันเงินสะพัดจริงๆเลยเนาะหัวหน้าเนาะเพราะแบบการซื้อขายเนี่ยมันคือคือช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจได้จัดดีเลยอ่ะ
อืม แม่น แล้ว แล้วเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไมซ์ นี่คือเหมือนมีการ matching กันจับคู่ธุรกิจตวย
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอกรกฎาคมปีหน้าก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
เจ้า
ครับ
ใช่
เข้าสู่เดือนสิงหาคมครับเติมเต็มพลังชีวิตที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ <chuckles> สิงหานี่จะเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเราก็เลยว่าเราต้องทำกิจกรรมที่ในร่มนะคะ
แม่น
ครับ
เป็นเรื่องของการ เอ่อ รักษาสุขภาพ อ่า เรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ
ครับ
มันก็เลยมาในธีมของการ
เจ้า
เอ่อ เติมเต็มพลังชีวิตที่เชียงใหม่ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ
ครับ
อืม
เราก็จัดอีเวนต์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ Wellness City Package นะคะ อ่า
อืม
นอกจากสุขภาพแล้วก็จะเป็นอาหารค่ะ ก็ยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับ
จะเป็นนวด
เจ้า
สปา นะคะ เป็นยิม ฟิตเนส อ่า meditation นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ mindful นะคะ activity แข่งมวยไทยนะของเชียงใหม่ก็
อืม
ก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็
สาย healthy นี่ชอบเลย
สายสุขภาพ
ใช่
แม่
ใช่ เพราะฉะนั้นกิจกรรมมีมากมายนะคะ แต่ว่าเราจะจัดให้เข้ากับฤดูกาลนะคะ
ครับ
ใน
เจ้า
อืม
แต่ละกิจกรรมเนี่ยก็ เอ่อ พยายามกรุ๊ปรวมจาก เอ่อ ปีนี้นะคะมี
ครับ
เราก็มีการพูดคุยกันนะคะ ว่า เออ อันนี้ อ่า จัดแล้วถ้าไปอยู่เดือนนี้แล้วปีหน้าเราเอาไปเดือนนี้มันน่า มันน่าจะดีขึ้น มันน่าจะเข้า
อื ม
เข้า เข้าธีมกันมากกว่าเงี้ยค่ะ พอเราจัดเป็นธีมมันก็เริ่ม
ครับ
เริ่มเห็นเป็นภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มานะคะ
ครับ
เริ่มมีกิจกรรมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวได้เลือกนะคะ เลือกเที่ยว เลือกช็อป เลือกชิมนะคะ
ครับ
เจ้า
ค่ะ
ค่ะ
พอจากนั้นเข้าสู่เดือน เก้า เดือนกันยายน
อืม
ก็จะเป็นธีมสายมูแล้วเพราะว่าวัดเชียงใหม่ดัง
อืมใกล้แล้ว
ๆ เสริมสิริมงคลกันเยอะเลยนะครับหัวหน้าครับ
ใช่ ค่ะ ซึ่ง ซึ่งในเดือน เอ่อ กันยายนเนี่ยนะคะก็ก็เป็นเดือน
ครับ
ถ้าเทียบกับเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เรา อ่า อยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นธีมของ
ครับ
เอ่อ พักกายพักใจ เสริมพลังศรัทธาที่เชียงใหม่ เที่ยวกันมาเยอะแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีเนาะ มาเที่ยวที่เชียงใหม่ในเดือนกันยายนเนี่ย
อืม
เราก็เลย
ครับ
เอ่อ จัดในเรื่องของเทศกาลศรัทธามูเตลูนะคะ
ครับ
ค่ะ คเน
เจ้า
อ่า คเนจตุรถีนะคะ สักการะพระพรหมที่ลานนา นาทิกนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เจ้า
แล้วก็จะเป็นกิจกรรมเชียงใหม่ International Fantasy Film นะคะ ก็คือเทศกาลภาพยนตร์โลกอันนี้นะคะ
อืม
ต้องต้องมาชม
อ๋อ
เจ้า
มาจัดที่เรานะคะ
อันนี้น่าไปค่ะนะ
อา
ครับ
เจ้า
มาจัดที่เราค่ะ
ครับ อื
นะคะ
ยิ่งใหญ่เนาะ
ม
ยิ่งใหญ่ค่ะ เอ่อซึ่งตอนนี้ก็ยัง
เจ้า
อ่า เป็น ยังมีกิจกรรมอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
ครับ
อืม
ต้องมาชม
ๆ อ๋อ
กิจกรรมนี้ มาร่วมกิจกรรมนี้ให้ได้นะคะ
เจ้
เอ่อไม่มี
ครับ
า
ที่อื่นมีที่เชียงใหม่
อ่
นะคะ
ครับ
า
จากกันยายนครับ
ค่ะ
เดือนตุลาคม อันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวที่เชียงใหม่แล้วครับหัวหน้าครับ
ใช่ อันนี้เราก็เลยเป็นเรื่องของ เอ่อ เทศกาลเฉลิมฉลองนะคะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ครับ
ก็มีอีเวนท์ที่ที่อื่นไม่มีแน่นอนก็คือเทศกาลกินเหนือ
ครับ
ใช่ไหมเจ้า
กินเนื้อครับ
อ่า ใช่นะคะ เราก็ต้องไปดูให้ได้
กับข้าวนัก <chuckles>
<laughs> เราต้องไปดูให้ได้นะคะเทศกาลกินเจ
ครับ
ซึ่งพี่ก็กินเจเนาะอันนี้เราก็
อื
อืม
ม
น่าจะตื่นตาตื่นใจกับการกินเจที่เชียงใหม่นะคะ
ครับ
นอกนั้นก็ยังมีเนี่ย ฮาลาลฟู้ดสตรีทนะคะ แล้วก็อาลาล่าแดนซ์เฟสติวัล โปรแกรมท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ก็เป็นการเน้นกระจายตัวในแต่ละชุมชนค่ะ
ครับ อืม
เทศกาลเหนือจัดนะคะ ก็คือ
ครับ
สุราพื้นบ้านนั่นเองนะคะ เชียงใหม่ก็จะมีการส่งเสริมเรื่องสุราพื้นบ้านนะคะ
ครับ
อืม
ก็ลองไปเที่ยวชมดูนะคะ
ครับ
เจ้า
ครับ เพราะอย่างเทศกาลกินเหนือนี่วัฒนธรรมจังหวัดตึงบอกว่าประสบความสำเร็จแต้ๆ
อืม
มันถูกใจตึงคนขายตึงคนชอบไปกินเพราะกับข้าว
อืม
แม่น
มันนักด้วยความตีกินเหนือมันคือจื่อมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะ
เนาะ ทุกอย่างที่เป็นของเหนือมารวมที่นี่อ่ะอันไหน
ค่ะ
ครับที่ควงประตูต้าแป
ที่บอกเคยหัน ก็ไปดูกันได้นะเจ้า
ครับอ่ะเดี๋ยวรอแอลปี่หน้ากันละกันนะครับ
ใช
อืม
เออเจ้า
พอเสร็จสิ้นตุลาคมพฤศจิกายนประบอกเป็นเดือนแห่งแสงสว่างไสวอีกครับหัวหน้าครับ
หา
นะ เราตอนนี้เราตั้งแต่ตุลาเราก็เริ่ม เอ่อ เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองละใช่ไหมคะ
ครับ
เจ้า
ซึ่ง ซึ่งตุลาเราที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ กิจกรรมน่าสนใจมากมาย ในเดือนพฤศจิกายนนี้เราก็มาในธีมเชียงใหม่สว่างไสวด้วยแสงไฟแห่งศรัทธาและความหวัง
ครับ
โอ้ ดูแล้วก็ เออ มันเป็นยังไงเนาะ
ครับ
เราต้องมาดูให้ได้นะคะว่าเกิดมันจะเกิดกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
เจ้า
อืม
กิจกรรมแรกก็เป็นเทศกาลยี่เป็งนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็พยายามส่งเสริมนะคะ กิจกรรมที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเราอย่างแท้ๆนะเจ้า อ่า อ่า ด้า อ่า กิจกรรม เอ่อ สานประทีปส่องฟ้ารักษาเมืองนะคะ
ครับ
อืม
งานสกายลานเทิร์นนะคะ แล้วก็เชียงใหม่บอลลูนเฟสติวัล
ครับ
เจ้า
แล้วก็มหกรรมของดีเกษตรโป่งแยงนะคะอัน
อืม
ครับ
เจ้า
นี้ก็จะเป็น เอ่อ เรื่องของเดือนพฤศจิกายนนะคะก็มี
ครับ
เจ้า
อีเวนท์ที่ ที่ ที่ ที่อื่นไม่มีหาดูยากหาชมยากเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ เป็นเป็นเดือนแห่งแสงสว่างไสวของการตกแต่ง
ก็ห้ามพลาด ใช่
แม่นเพราะว่าคือหน้าเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
เมือง
เราต้องการความอบอุ่นโตยนะเจ้า
ครับ ปิดท้ายธันวาคมครับหัวหน้าครับ
อืม ครับ เดือนสุดท้ายเนี่ยเอ่อ
ครับ
ก็จะเป็นเทศกาลแห่งความสุขและ
ครับ
อืม
การเฉลิมฉลองนะคะ เป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่า เอ่อ ส่งท้ายปีที่เชียงใหม่นะคะ เอ่อ กิจกรรมเนี่ยมากมายมากที่สุด เอ่อ ใน
<chuckles>
สิบสอง เดือนนะคะ
ครับ
อืม
นี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ เอ่อ ของเชียงใหม่นะคะ จะมีเชียงใหม่ Design Week บ้านเรานี่มันไม่ใช่แต่ว่า เอ่อ มีกิจกรรมแค่ในจังหวัดนะคะ
ครับ
จะเป็น จะถือว่าเป็นศูนย์รวม เอ่อ รองๆของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะคะ มันจะมีเป็นศูนย์รวมของทั้งทั่วประเทศ
ครับ
เอ่อ ทั้งทั่วโลกที่ทางจังหวัด แล้วก็ทางผู้ประกอบการพยายามจะร่วมกันดึงเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นกิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรม แนป นะคะ แล้วก็
ครับ
เอ่อ เชียงใหม่ ชาร์มิ่งนะคะ เชียงใหม่สตรีทแจ๊ส น่าสนใจมากๆนะคะ
อืม
เอ่อ แจ๊ส อาราบิก้า นะ เห็นฟังชื่อก็น่าจะทราบละนะคะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เอ่อกาแฟมาเกี่ยวด้วยนะคะ
ก กาแฟ
ครับ
เจ้า
เชียงใหม่เขาดาว อันนี้น่า
อืม
อืม
สนใจ น่าเที่ยวนะคะ ซึ่ง อ่า ธันวาเนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มตั้งแต่เริ่มตุลาละ นักท่องเที่ยวก็ต้องจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามา เข้ามาเพื่อจะมารอชมกิจกรรมมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ
ครับ
ก็จะมี Hoka by Thailand นะคะ ยู ที เอ็ม บี นะคะ เอ่อ เทศกาลกิจกรรมที่เราจัดอีกก็คือ Christmas Lighting เคยมาไหมคะ เคยไหม เคยไปเที่ยวไหม
ครับ
ยังบ่เกยเลยเนาะ Christmas
เนาะ
ยังบ่เคย
Lighting
Christmas Lighting นี่แสดงว่าเป็น
<laughs> ต้อง
เป็นกิจกรรมใหม
จัดที่ไหนเจ้า
่
อ่า ต้องรอดูต่อไป
อืม
<chuckles>
ตื่นเต้น
<laughs> ค่ะ
ครับ
ใช่ Night Bazaar Countdown นะคะ
อืม ใกล้บ้านเรา
เส้น อ่า เส้นแอดสังกดีสเปซนะคะ
ครับ
แล้วก็สักการะพระธาตุแสงจันทร์ณศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า อันนี้ก็
ครับ
เป็นไฮไลท์ที่นำมานะคะ ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
เจ้า
ที่เอามา อ่า ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
ได้มา อ่า รับรู้รับทราบ เตรียมทำ อ่า ตารางสเกจดูลจัดมาเลยนะคะว่าจะจองมาเที่ยวใน
อื้อฮือ
ในเดือนไหน หรือมาเที่ยวได้ทุกเดือน
ครับ
เลยเช่นเดียวกัน
อืม
ไม่เหมือนกันสักเดือนนะคะ
เจ้
แล้วก็จะ
ครับ
า
พยายามเปิดประสบการณ์ใหม่ ไม่ให้ซ้ำกันในแต่ละปีอีกเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
อย่างที่น้อง
ครับ
น้องเอกเมื่อกี้บอกว่าถามว่า เออ อันนี้เคยดูไหม ไม่มี ดังนั้น
<chuckles>
<laughs> ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ๆนะคะ
เจ้
ครับ
ซึ่ง
า
เราคงได้เจอกันใน เอ่อ เร็วๆนี้นะคะ
ครับ
เจ้า
ซึ่งจะมีดู
อันนี้ก็จะเป็นเทศกาลเจียงใหม่ สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลนะครับ ก็
อืม
ใช
หมู่เฮาต้องร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
่
ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวตือไม่เอาบ้านเฮากันตัว
นั่นแหละเจ้า
จะได้ก็ตามคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับ ในเพจของ พี อาร์ เชียงใหม่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข่าวสารต่างๆก็จะรวบรวมอยู่ในเพจนี้ติดตามกันได้ครับ
อืม
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่าน
เจ้า
ค่ะ
ภาคนะครับ ท่านพิสมัยเลิศอิทธิบาทครับ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ตีมาให้ข้อมูลกับเฮาในวันนี้ ยินดีจัดนะครับท่านภาคครับ
ขอบคุณนักๆเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นได้พ้องกิจกรรม
โอ้โหแน่นๆ จุกๆเลยเลือกบ่ถูกเลยว่าจะไปที่ไหนก่อน
ครับ เนาะมันก็คือสามารถแอลได้ตึงอย่างที่บอกว่าในจังหวัดแล้วก็ต่างอำเภอตึงสองห้าอำเภอสามารถแอลกันได้นะครับ
เจ้า อืม
วันอังคารน่าจะเป็นตังประชาสัมพันธ์จังหวัดไหนคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับ
เจ้า
ช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บข่าวเล่าเรื่องทุกๆวันอังคารครับในรายการข่าวดีประเทศไทย วันนี้เวลาเสี่ยงให้แล้วนะครับ ผมเอกนรินทร์ใจมโนครับ
ค่ะเจ้านาสันปัญญาพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที เจียงใหม่และท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ